สวัสดีค่ะ ใบเตย อักษรเบญจนิรัตน์มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
นางงามอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าไปไหน
เขตห้วยขวาง
ห้วยขวางเขามีทีเด็ดนะ
อันนี้คือก็ยอมไม่ได้แล้วนะ
สู้ค่ะ
เราแผ่วไม่ได้แล้วนะอ่ะ
หมายเลข 12 หมายพรกนกชินตั้งประดับ เขตบางกะปิ
เชื่อแล้วว่าบางกะปิจริง
ยอมไหมล่ะ
ยอม
ไม่ยอม
โอเคค่ะ หมายเลข 13 เอลซ่ากฎชกรกรตระกูลมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครเขตบางรักค่ะ
ค่ะ หมายเลข 14 แฮมลี่พิชยานินชวิวัฒน์กิจ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร เขตธนบุรีค่ะ
อ่า
โอเคให้เราความรู้สึกกับงานวันนี้ด้วยครับกรุงเทพกับเทศเป็นไงบ้างกับโชว์แรก
ก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็สนุกมากค่ะ วันนี้ก็ได้มีการเดินแบบกับเพชรเนาะเป็นโอกาสเดียวแล้วก็โอกาสครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่พวกเรานะคะ14 สาวงามนะคะได้เดินแบบกับเพชรเป็นครั้งแรกค่ะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้
ใครจะพูดอะไรอีกไหมเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวขอน้องสัมภาษณ์สปอนถ่ายสปอนเซอร์นิดนึงนะคะ
ค่ะ ส่วนใบเตยนะคะใบเตยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้ทาง Miss Grand กรุงเทพมหานครนะคะ ได้จัด สิ่งดีๆในวันนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
ได้ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ